สวัสดีค่ะ ร้านหนูปอนหินทรายนะคะ วันนี้มีองค์พระรูปแบบต่างๆ มานำเสนอให้ลูกค้าผู้ที่จะสร้างบารมีนะคะ หรือสร้างพระไปถวายตามวัดต่างๆ เพื่อสร้างบารมีสร้างพระให้ผู้คนได้กราบไหว้นะคะ นี่หน้าร้านของเราค่ะ เนี่ยค่ะ มีทุกปางทุกไซส์ทุกแบบ อันนี้หินก้อนที่เราจะมาทำนะคะ นี่จะทำพระนอนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือปางนาคปกลูกค้านะคะ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาอยากจะสร้างพระแกะสลักด้วยหินเนี่ยนะคะ เพื่อจะนำไปถวายเพื่อสร้างบารมีตามวัดนั้นวัดนี้ที่ยังขาดแคลนอยู่นะคะ ก็ทางร้านยินดีนะคะ อันนี้ปางปฐมหน้าตัก2 เมตรค่ะอันนี้ท่านเจ้าภาพ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ไปที่สกลนครนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสร้างก็เดี๋ยวทางร้านจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ อยากได้พระนอนพระนาคปกปางสมาธิปางประทานพรปางยืนพระประจำวันเกิดหรือว่ารอยพระบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย ติดต่อทางร้านเราคุยกันได้ค่ะ ราคาคุยกันได้ หรือว่าท่านเจ้าภาพจะได้เล็กใหญ่ขนาดไหนก็คุยกันได้ค่ะ ต้องการไซส์ไหนเนี่ยค่ะ ปางชนะมารอันนี้ปางพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ส่งที่ศรีสะเกษนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ส่งเครื่อง อันนี้ไปที่นครพนมค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพระทรงเครื่องแท่นต่ำ นี่เป็นธรรมจักรค่ะ ไปที่ปาจีน เนี่ยค่ะ ทำได้หมดค่ะ มีธรรมจักร มีพระอุปคุต มีพระทรงเครื่อง มีองค์ปฐม มีพระนอน ปางสายญาติ ปางปรินิพพาน เนี่ยค่ะ อันนี้หินจะออกลายชมพู ถ้าโดนน้ำนะคะ ถึงจะมีลายมีขึ้นสีชมพูให้เราได้ดูแบบชัดๆ นี่พระอุปคุตค่ะ หน้าตัก2 เมตร อันนี้ที่จังหวัดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ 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 ท่านเจ้าภาพสนใจอยากสร้างก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ อันนี้เป็นองค์ปฐมนะคะ หน้าตัก3 เมตร ใหญ่มาก อันนี้เป็นกระบี่ค่ะ วัดจรธาตุค่ะ ไม่ใช่วัดมหาธาตุวัชิระมงคล ที่กระบี่ เนี่ยค่ะ องค์ใหญ่มาก